สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MILIN Channel วันนี้เราจะมาสอนวิธีการใส่ลิงก์หรือใส่เว็บไซต์บนเพจ Facebook นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาตรงเพจแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปเลือกฟันเฟืองด้านบนนะครับ หลังจากนั้นให้เราเลือกข้อมูลเพจนะครับ
ว้าว
แล้วเราจะเจอคำว่าเว็บไซต์นะครับ ให้เรากดเข้าไปตรงคำว่าเว็บไซต์นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะบอกว่าให้ป้อนเว็บไซต์หรือข้อมูลลิงก์ต่างๆนะครับ ถ้าเราจะใส่เราก็ไป Copy ลิงก์หรือว่า Copy เว็บไซต์มานะครับสำหรับผมผมก็ Copy มาเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะกดแล้วนะ ผมก็จะกดวางเลยนะครับ แล้วก็กดเพจของฉันมีเว็บไซต์แล้วนะครับ ให้กดตรงนั้นไปนะครับ แล้วเราก็กดบันทึกนะครับ
ว้าว
เห็นไหมครับ มันก็จะโชว์เว็บไซต์นะครับ เราก็กด back ออกไปนะครับ แล้วก็เลื่อนลงนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม มันก็จะขึ้นเว็บไซต์หรือว่าลิงก์ที่เราบันทึกไว้นะครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe ด้วยนะครับ จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับ